นึกถึงเรื่องงานถักทุกคนจะนึกถึงโอโซ่สร้อยพระถักเชือกเทียนนึกถึงเรื่องอุปกรณ์ถักทุกคนจะนึกถึงร้านโอโซ่พาณิชย์ เราคือคนคนเดียวกันนะครับเราคือ number one ทางด้านงานถัก เราคือ number one ทางด้านอุปกรณ์ถักและที่สำคัญเลยเราคือ number one ทางด้านคลิปวิดีโอสอนถักผมได้ทำคลิปวิดีโอสอนถักไว้เยอะแยะมากมายตั้งแต่มือใหม่เริ่มต้นเลย ถ้าใครที่อยากจะมีอาชีพเสริมมีรายได้เสริมอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube โอโซ่สร้อยพระถักเชือกเทียนไว้ด้วยนะครับก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอโซ่ของเราเดี๋ยวเราไปรับชมเนื้อหากันได้เลย ไปกันเลย ทีนี้เรามาดูตรงนี้นะครับจะทำให้มันสวยเนี่ยสังเกตดูมันยังไม่สวยนะอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับแล้วก็จะมาทำให้มันกลมสวยนะครับก่อนที่เราจะขึ้นรูปนะ ผมก็จะรวบตัวนี้ลงมาในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วผมก็จะใช้เชือกตัวนี้พัน ไล่เรียงลงมาอย่างนี้นะครับ เห็นไหม พันไล่ลงมานะครับ เชือกตัวนี้เราก็ตัดทิ้งได้เลยทีนี้ เนี่ยตัดให้มันอยู่ในลักษณะแค่นี้นะครับแล้วเราก็พันลงมา เนี่ยนะครับมันก็จะเริ่มกลมแล้วเห็นไหม แล้วทีนี้เราก็ มัดนะครับ แทงเข้าไปในลักษณะนี้ เราก็ดึงให้มันแน่นนะครับ ใช้มือจับแล้วก็ดึงให้มันแน่นในลักษณะอย่างนี้ ก็ตัด แล้วก็ใช้ไฟฟู่เป่า มือบี้ลงไป นี้นะครับมาดูตรงนี้ จะสังเกตดูว่ามันยังไม่ได้กลมสวยอะไรใช่ไหมครับมันยังขรุขระกันอยู่เลย อันดับแรกเลยเนี่ยใช้นิ้วโป้งของเราเนี่ย กดจิกไว้ในลักษณะอย่างนี้แล้วก็ดึงนะครับ กดจิกไว้แล้วก็ดึง อันนี้คือเราจะปรับฐานให้ฐานของมันเนี่ยกลมเท่าๆกันนะครับ สม่ำเสมอทีนี้นะครับเราจะทำให้ทั้งหมดเนี่ยมันกลมหมดเนี่ยเราจะทำยังไงครับ การที่เราจะทำให้มันกลมหมดเนี่ย ก็จะใช้ครีมตรงนี้นะครับบีบนะ ค่อยๆบีบในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ใช้ครีมนะครับ ใช้ครีมบีบแบบนี้นะครับ ใช้ครีมของเราเนี่ยค่อยๆนวดนะครับ นวดในลักษณะแบบนี้ ค่อยๆบีบค่อยๆนวดนะครับ กรณีที่เรานวดเนี่ยนะครับ เราจะนวดให้เชือกเนี่ยมันนิ่มนะครับ แล้วมันก็จะกลมสังเกตดูมันกลมไหม มันกลมนะครับ มันกลมแล้วทีนี้เมื่อมันกลมแล้วเนี่ย เราก็จะใช้เล็บเนี่ยของเราเนี่ยจิก ปรับกันตรงนี้ ถามว่าวิดีโอนี้ผมทำช้าเพื่ออะไรนะครับ เพื่อที่จะให้มันละเอียดนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ย ทำงานออกมาให้มันสวยนะครับ ตรงจุดนี้เนี่ยเราต้องใจเย็นๆกันนิดนึงนะครับ อย่าไปใจร้อนนะทำในลักษณะแบบนี้นะครับ ใช้มือของเราเนี่ยหมุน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 อย่างเงี้ยช่วยนะครับ ให้มันกลมสวยนะ ฐานเราก็ปรับช่วยนะครับ จิกแล้วก็ดึงแบบนี้นะครับ นะ การขึ้นรูปเนี่ยงานมันก็จะสวยนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาเพิ่มความแข็งแรงนะครับ ให้กับ ตัวชิ้นงานของเรานะ การเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวชิ้นงานเนี่ยนะครับ เราจะจับอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับ ผมจะใช้กาวร้อนนะครับ ค่อยๆหยดลงไปให้มันทั่วนะครับ การหยดกาวร้อนสำคัญนะ อย่าให้กาวร้อนเนี่ยมาโดนตัวสร้อยเนี่ยนะครับ ตัวเชือกสีดำๆเนี่ยอย่าให้มันมาโดนนะครับ ให้มันโดนเฉพาะส่วนนี้นะครับ ส่วนที่เป็นเชือกเทียนเท่านั้นนะครับ ถ้ากาวร้อนมาโดนตรงนี้เชือกมันจะแข็งทันทีนะครับ งานของเราก็จะเสีย เราต้องเริ่มทำใหม่ นะ การใช้กาวร้อนนะครับ เราจะใช้กันด้วยความระมัดระวังนะครับ อย่าไปใจร้อนนะ อย่าไปใจร้อนเหมือนกาวร้อนนะครับ เราต้องใจเย็นๆเนี่ยครับ กาวร้อนเนี่ยมันมีความเหลวนะครับ อย่าไปบีบแรงนะครับ ทำใจเย็นๆในลักษณะแบบนี้ แค่เราจ้ำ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 ลงไปในลักษณะอย่างนี้ นะครับ มันก็ออกมาแล้วนะครับ อย่าไปบีบนะครับ ถ้าบีบเนี่ยทะลักเลยนะครับ กาวร้อนมันมีความเหลวนะครับ ห้ามบีบค่อยๆทำแบบนี้ใจเย็นๆ ถ้าเราบีบกาวร้อนเมื่อไหร่เนี่ยกาวมันทะลักเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ การใช้กาวร้อนเนี่ยควรใส่แว่นตาด้วยนะครับ ป้องกันอุบัติเหตุนะครับ กลัวว่ากาวเนี่ยมันจะกระเด็นเข้าตานะ ผมเจอไปแล้วนะครับ หมดไป 4,000 กว่าบาทนะครับ ทำงานไม่ใส่แว่นนี้แหละนะครับ ไม่ป้องกันอุบัติเหตุ นี้นะครับ เมื่อเราหยดกาวเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็สังเกตดูนะครับ เนี่ยมันจะแข็งแข็งมากตรงนี้มันจะแข็งโป๊กเลย เดี๋ยวเราทิ้งไว้สักประมาณ 2-3 นาทีนะครับ ให้กาวมันแห้งนะครับ ในขณะที่เรารอให้กาวมันแห้งเนี่ยนะครับ เราก็จะมาเตรียมห่วงหลังนะครับ เราก็จะมาเตรียมห่วงหลังนะ เพราะว่าสร้อยเส้นนี้นะครับ จะมีห่วงหลังด้วยนะ การเตรียมห่วงหลังเนี่ยนะครับ ก็ห่วงที่ผมบอกเบื้องต้นไปนะครับ ว่าห่วงตัวเนี้ยที่เบียดออกจากตูดสปริงพุกเนี่ยอย่าทิ้งนะครับ เราจะเอาไว้ทำห่วงหลังกันนะ ผมก็จะตัดนะครับในส่วนของเชือกไหมทองนะครับ มาใน ความยาวสักประมาณ 30 เซนติเมตรนะครับ จะสังเกตดูนะครับ พี่น้องทุกท่านสังเกตดูนะครับ ว่าไอ้ตัวไหมทองเนี่ยเวลาที่เราตัดมาเนี่ย สังเกตดูว่าปลายของไหมเนี่ยนะครับ มันจะหลุดลุ่ยออกในลักษณะอย่างนี้นะครับ เห็นไหม เราจะใช้ไฟจุดนะครับ เนี่ยใช้ไฟจุดอย่างเงี้ย แล้วก็มือบีบไว้นะครับนะ กาวเนี่ยมัน โทษทีครับ ไอตัวใหม่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะไวไฟนิดนึงเราต้องกดบีบให้เร็วนะครับ เวลาใช้มือบีบบีบบีบอย่างเงี้ยมันไม่ได้ร้อนนะครับ มันไม่ได้ร้อน อะไรขนาดนั้นนะครับ ไม่เท่ามดกัดด้วยซ้ำนะครับ บางคนกลัวร้อนแบบแป๊ะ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 บางทีมันก็ไม่ได้ประสิทธิภาพนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเรา ตัดไหมมาแล้วเนี่ย เราจะทบครึ่งไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้คือทบครึ่ง เวลาที่เราจะเตรียมห่วงด้านหลังเนี่ยนะครับ หรือว่า ห่วงด้านหลังเนี่ยนะครับ เราก็จะสอดเข้ามาในรูในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ทบครึ่งเชือกทีนี้ เชือกไหมเนี่ยทบครึ่งนะครับ เราจะให้มันอยู่ตรงกลางกับรอยผ่านะครับ จุดศูนย์กลางเนี่ย สังเกตดูจะเห็นรอยผ่าตรงนี้นะครับ เราก็จะจับอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้เนี่ยกดไว้ นะครับ ให้มันอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะครับ วิธีถักเนี่ยนะครับ เราจะสอดเข้ามาด้านในแบบนี้นะครับสอดจากข้างนอกเข้ามานะครับ สอดเข้ามาในลักษณะแบบนี้ เมื่อเราสอดเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็ จับในลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้เมื่อเราสอดเข้าแล้วเราก็จะสอดออกนะครับ สอดออกไป นะครับ สอดออกก็อยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ใช้มือกดไว้นะครับ สอดเข้า แบบนี้นะครับ สอดออก นี่นะครับ สอดเข้า สอดออก ผมจะพาไปแบบช้าๆนะครับ เราจะไปกันแบบละเอียดละเอียดนะทีนี้นะครับ พอเราทำฝั่งนี้ได้สักประมาณ 2-3 รอบแล้วเนี่ย เราก็ กลับมาทำอีกฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ดันเข้าไปให้มันชิดกันเนี่ยจับแบบเนี้ย จับดันเข้ามาแบบนี้กดเข้ามาให้มันชิดๆกันนะครับ งานของเรามันจะได้ละเอียดนะ ทีนี้นะครับเราก็สังเกตดูนะครับเชือกเนี่ย ดูลวดลายของมันว่ามันสอดเข้าหรือสอดออกนะครับเราก็สอดตามวิถีของมันนะ ถ้าสอดผิดก็แค่แก้นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นการพันห่วงนะครับ ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้กดไว้เราก็ บีบในลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็จะพันแบบนี้มาจนกว่ามันจะรอบเลยนะครับเราจะพันให้มันรอบเลยนะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันอีกนิดนึงนะครับเมื่อเราพันมาแล้วเนี่ยนะครับมันจะสุดแล้วเนี่ยนะครับ ให้เราจับเชือกแบบนี้นะครับแล้วก็ดันเข้านะครับใช้นิ้วโป้งกดจิกแล้วดันเข้าอย่างเงี้ย ให้มันแน่นนะครับมันจะได้ไม่เห็นตัวห่วงสแตนเลสด้านในนะครับให้มันเห็นน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็พันปกตินะครับให้มันรอบเลยทีนี้ อันนี้ก็คือให้มันถึงแค่รอยผ่าก็พอนะครับแล้วก็กลับมา พันฝั่งนี้ต่อนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ เมื่อมันจะโหลดกันแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับเราก็ทำการมัดนะครับ มัดในลักษณะแบบนี้ นะครับ มัดเพื่อที่จะให้ปลายเชือกเนี่ย มันแบ่งครึ่งกันนะครับนะ เนี่ยแบ่งครึ่งกันในลักษณะแบบนี้อันนี้อยู่ฝั่งนี้อันนี้อยู่ฝั่งนี้นะครับ ให้มันแยกออกจากกันในลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับเมื่อเราเตรียมห่วงหลังเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาเตรียมขึ้นงานห่วงหลังนะครับ การเตรียมขึ้นงานห่วงหลังเนี่ยนะครับเราก็จะมาเตรียมเชือกด้านหลังนี้นะครับเราจะทำปมแบบนี้นะครับอยู่ด้านหลังนี้เลย นะครับ